เด็กๆเรียนวิชาสัปดาห์แสนสนุก 1 สัปดาห์มี 7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์สีม่วง สัปดาห์แสนสนุก 1 สัปดาห์นั้นมี 7 วัน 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 จันทร์อังคาร พุธพฤหัสศุกร์ พวกเรามาเจอกัน เจอกันที่โรงเรียน เสาร์อาทิตย์นั้นเป็นวันหยุด เราอยู่บ้านเล่นกันให้สนุก พวกเราหยุดหยุน ไม่ไปโรงเรียน พวกเราหยุดหยุน ไม่ไปโรงเรียน